น้องผู้สาวมอต้นเนาะ สาวสารคาม ลีลาจากแดนเซอร์สาวดาวเต้นหมอต้นนะ
ดาวตั้งมาต้นลูกหลานคนจนชาวนาขอร้องสายตาหน้าเวทีสูงส่งถ้าสายตาดื้อขอร้องอย่าบุ้มบึงเดี๋ยวสาวมอต้นจะโดนครูหักคะแนนดาวเต้นมอต้นจะโดนครูหักคะแนน แดนเซอร์ชั่วคราว เส้นทางดาวบ่ทันเริ่ม รับงานแค่ยามปิดเทอม เก็บตังค์ไว้เติมยามขาดแคลน ขอบคุณคุณครูประจำชั้น ที่บอกเก็บกันเขตแดน ให้สาวมอต้นออกแดน รับใช้แฟนๆอย่างเข้าใจ ออกแดน
อันนี้เรียนอยู่สี่โอห์มนะครับผม ตู้เบสนี่เป็น บี พันครับผมดอกแปดร้อยวัตต์ เอ พี อี ครับ แล้วก็จะเป็นตู้ อาร์ ซี เอฟ สิบสองนิ้ว กลางนี่เป็นค่านี้ครับดอก เค เอ สองสองครับ โครงรอครับ
สิบนิ้วพนมมือนมนค่ะกราบคารวะพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม
Network พีทูครับ แรมสี่สี่ศูนย์
สวัสดีผู้สาวผู้บ่าววัยรุ่นทุกท่านค่ะ
ประมาณนี้ครับ
และที่สำคัญวันนี้นะคะ
เป็น บี พันนะครับผมตัวนี้
สวัสดีคุณแม่พี่บอยนะคะ บอยสิริชัย <laughs> ก่อนวิ่งสิขึ้นเวทีไอไทย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งชุดเครื่องปรุงอีกจักรอบหนึ่งครับ
คุณแม่ไปนั่งรอแล้วอยู่หน้าเวทีมาสัน ไหนขอมือคุณแม่หน่อยค่ะ คุณแม่ค่ะคุณแม่ เออ อ่า มืออื่นลูกไผ่มาตัวแม่
นี่จะเป็นมิกครับมิกยามาฮ่าครับผม
แม่สิมาบอเบิ่งลูกไผ่บอมาคือเก่าอ๋อมาพรุ่งนี้คุณแอนอรดีมานะคะ เพื่อนกันเพื่อนสาว
ชุดใหม่ Star Vision กับ
ขอบคุณพี่น้องทางสารคามค่ะ
Clean Audio ครับ
นะคะผู้สาวสารคามผู้บ่าวสารคามขอฟังเสียงแน่
เป็น Power ครับกลางครับ อุปกรณ์เซโยประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ไหมคะ เราอวยเวทีไปแบบนี้ไหมคะ
นี่ครับชุดโรงงานขาวดำครับ
เพราะว่าพี่น้องอยู่ทางนั้นหลายตีครับพ่อน่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
เพิ่น เพิ่นบ่กล้าบูเขามาปานใด
เออ